สวัสดีครับผม วันนี้จะมาเสนอตัว Pressure Gauge นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้กับพวกงานพวก Air Chiller นะครับผม แล้วก็เป็นพวกเอ่อเครื่องหล่อเย็น ทำน้ำหล่อเย็นพวกเครื่องจักรนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวเป็น low pressure กับ high pressure นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อันนี้จะเป็นแบรนด์ LR ครับของประเทศเยอรมันนะครับ ตัวเคสตัวนี้จะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัววาล์วนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับผม อันนี้จะเป็นตัว low pressure นะครับผม ก็คือใช้ได้กับตัวน้ำยา อาร์ สี่ศูนย์สี่ เอ นะครับ อาร์ ยี่สิบสอง แล้วก็ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ครับผม ตัวนี้จะเป็นออกทางด้านหลังนะครับ เป็นเกจน้ำมันครับผม แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว high pressure ก็คือต่างกันที่สเกลครับผม ตัวเคสจะเหมือนกันเป็นสเตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นเกจน้ำมัน เช่นเดียวกันครับ เป็นตัว ทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็คือจะได้ถึง สามสิบห้า บาร์ครับ ส่วนตัว low นี่จะได้ถึง สิบห้า บาร์ ก็ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อได้นะครับผม ตามเบอร์ที่อยู่ใต้ลิงก์เลยนะครับ ขอบคุณครับผม